เอาแล้วครับผมสวัสดีครับพบกับ MUI Ozone Gaming กันนะครับผมอันนี้คือช่องใหม่ของผมนะครับนั่นก็คือเกมเก่าเล่าสู่กันฟังครับผม ก็จะเป็น ผมจะเล่นเกมที่ว่า เกมที่ออกไปแล้วประมาณ1ปีขึ้นไปนะครับผมและเป็นเกมที่ผมชอบมากที่สุดนะครับผม เพื่อเป็นการเสียเวลาครับผมเกมแรกที่ผมเล่นจะเป็นเกมอะไรเอ่ยไปติดตามกันเลยเย้
นี่เลยครับผมเกมแรกที่ผมจะเล่นในเกมเก่าเล่าสู่กันฟังนั่นก็คือ Doom 2016 ครับผม เกมนี้ออกมา4 ปีนะครับผมผมยังติดตาตึงใจผมเคยเล่นจบไปแล้วนะครั้งหนึ่งผมว่าจะเล่นกันอีกครั้งนะเพื่อ ผู้ชมทางบ้านจะได้ดูว่าผมเล่นยังไงนะฮะ ส่วน Doom Eternal นี้ไม่ต้องห่วงครับ ผมเล่นแน่นอนครับแต่ว่าให้เกมนี้จบก่อนนะ โอเคมาที่โหมดแคมเปญนะ ผมเล่น New Slot เลยแล้วกันนะ แคมเปญ ผมเอา Hurt Me Plenty แล้วกัน <laughs> ผมไม่เซียน Ultra Nightmare ไง <laughs> มีคนนึงเขาเซียน Ultra Nightmare แต่ผมไม่เซียนเท่าไหร่ไง เอา Hurt Me Plenty แล้วกันนะครับผมโอเค ไป ผมไปลง SSD มาเร็วมากเลยอะ ดูสิ น่าจะเสร็จแล้วครับ <laughs> เร็วจริง นี่ด่านแรกครับผม The UAC นะครับผมลุยเลยครับ
They are rage, brutal, without mercy.
นี่ครับ
But you will be worse. Rip and tear until it is done.
ถือเป็นการรีเมคใหม่ที่ดีมากเลยนะครับในภาค 2016 นะครับผม รีเมคมาได้ดีทีเดียวเลยนะครับอันนี้ นี่โอ้โห วงการเราโหดโหดตั้งแต่ภาคนี้แล้วอะ ยิงเน่ เน่เน่เน่ปืนอันเดียวครับ ปืนเลเซอร์ครับผม นี่คือปืนเลเซอร์นะ โอเคออกจากที่นี่กันก่อนครับ ในเรื่อง ซับไตเติลนี่ผมว่าจะไม่แปลนะเพราะว่าคนอาจจะรู้กันหมดแล้วว่าในเรื่องเป็นยังไงนะ ก็ประมาณว่าเราอ่ะถูกแช่แข็งไว้ตรงที่ นี่อ่ะ
We have to contain this.
แล้วเรามาอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้สักแห่งนะฮะใน UAC แห่งนี้นะครับผม ใส่ชุดครับผมมา เราอยู่จากขุมนรกนะฮะ โอเค เดี๋ยว Doom Eternal แน่นอนนะฮะ ผมยังไม่ได้ซื้อเลย เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ เพราะผมมีโปรเจกต์ใหญ่กว่านั้นรออยู่นะ โอเค อ๋อดาวเทียมออฟไลน์อยู่ตอนนี้ ต้องไปเปิดมันใช่ไหม นี่ครับ
Cannot determine the cause of the demonic invasion until the Resolve satellite is brought back online.
ที่ 3 error อยู่ครับ นี่ครับจะไม่ออนไลน์นะฮะ
Welcome. I'm Dr. Samuel Hayden. I'm the head of this facility.
ฉันเป็นเจ้าของที่ นี่
I think we can work together and resolve this problem in a way that benefits us both.
รำคาญไม่ฟังเว้ย โอเคลุยเลยนะครับ นี่ก็สอนท่ากอรี่คิวครับผมในตำนานนะฮะ แบบนี้แบบนี้แบบนี้ครับผม นี่กอรี่คิวครับผม แล้วพอยิ่งอัพเท่าไหร่มันยิ่งเร็วขึ้นนะครับเนี่ยอย่าไปดูถูกเชียว นี่นี่นี่ อ่ะได้ปืนใหม่แล้วครับผม นั่นคือ shotgun ครับผม shotgun แบบปั๊มนะฮะ นี่ครับ combat shotgun นี่ครับ ไป โอเค โหศัตรูตัวใหม่ครับ เห็นว่าเป็นตัวอินนะครับตัวเนี้ย จริง
Demonic presence at unsafe levels.
อ้าวเรียบร้อยเลย
Lockdown in effect.
โอเคต้องทำลายโกเนตตรงนี้ด้วยนะครับเนี่ยตรงนี้เงี้ย แต่ว่าต้องทำลายริ้วล้อมันก่อน นี่ริ้วล้อริ้วล้อริ้วล้อ เป็นเกมสำหรับคนชอบความรุนแรงที่สุดในโลกครับเกมนี้ นี่นี่นี่ แต่ Doom Eternal นี่รู้สึกว่าผมอยากเห็นอยากจะเล่นเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวค่อยว่ากัน อาจจะเป็นเกมเก่าเล่าสู่กันฟังกันนะผมอาจจะเล่นปีหน้าหรือไม่ก็อีกไม่นานนี่นะครับผม ต้องมาดูกันนะ Doom Eternal ครับเล่นแน่นอน ครับเล่นแน่นอน
Demonic presence at unsafe levels. Lockdown in effect.
โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงมา มา ทิศไหนก็เชิญมาเลย ไหนไหน นี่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  ยิงซะนี่ยิงซะ นี่ นี่เนี่ยเข่าร้อยทำโอ้โห ดุดันจริงๆนะ ฉีกปากมันเดี๋ยว ทำอยู่กับที่นะอยู่กับที่ที่โดนนะครับโดนอย่างเงี้ยเนี่ยโดนอย่างเงี้ยที่เห็นเนี่ย เนี่ยโดนลูกไฟอ่ะอย่างเงี้ย เนี่ยสปอนตรงหน้าเลยนะจ๊ะ ตืบซะนี่นี่
Demonic presence at unsafe levels. Lockdown in effect.
โอ้โหอุ้ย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 มาเดือดจังนะจ๊ะ มาเดือดเหลือเกินนะมาเดือดเหลือเกินนะ นี่แหละนี่แหละเรียบร้อยนี่แหละนี่แหละ ไปไหนวะสปอนทำไมเราโดนซะแบบนี้ มีการอัพเลยนะอัพอาจจะเร็วขึ้นกว่านี้นะครับ เร็วเป็นปีศาจเลยอะ โอเคเรียบร้อยครับ
Demonic presence eliminated. Lockdown disengaged.
โอเค เปิดล็อกแล้วนะ เดี๋ยวเก็บกระสุนก่อน เพื่อความมั่นใจและแน่นอนก่อน รู้สึกมีเก็บตรงไหนจำไม่ได้แล้วอ๋อตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น ขอไปเก็บก่อนนะนี่กระสุนโอเค แต่ดูมีทานอนนี่น่าจะเดือดกว่านี้นะ
He cannot be allowed to leave this place.
ขึ้นมาทำไมกัน
Ruin everything.
เหรอ ไปดีกว่ารำคาญครับ
I'm willing to take full responsibility for the horrible events of the last 24 hours, but you must understand.
นี่ ไม่สนโลกเลยทั้งสิ้นครับดูมกายคนนี้
Our interest in their world was purely for the betterment of mankind. Everything has clearly gotten out of hand now, yes.
ไม่พูด ไม่จาด้วยครับ
But it was worth the risk, I assure you.
เป็นตัวละครที่ไม่พูดไม่จาเลยนะอันนี้ เบอร์เซสด้าครับผมปีเซนนะ ID Software ครับ Doom 2016ครับผม ส่วน Doom Eternal แน่นอนครับ <laughs> เร็วๆนี้ครับผม โอเคมาเมื่อกี้เกริ่นนำนะครับผมไป กันเลยครับผม รัสเซียอ๋อโอเคครับ มันเป็น objective เล็กๆใช่ไหม เนี่ยลงที่สูง ไม่เจ็บครับ <laughs> ไม่ตายด้วยถึกมากๆชอบเลยอย่างนี้โอเค ไป เฮ้ย อ๋อ Codex อ๋อเป็น Codex นี่เองอะ Dossier คือ Codex นะ โอเค มา ลุยกันเถอะลุยกันเถอะ ลุยกันเถอะ ลุยแบบนี้ลุยแบบนี้ ยิงซะยิงซะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวนี้ถึกครับตัวนี้ถึก ถึกก็ต้องเจอ Doom Guy แบบนี้แบบนี้ ต่อย ยังกระโดดสองชั้นไม่ได้ตอนนี้ นี่ต้อง high speed เสมอครับเกมนี้หยุดไม่ได้อยู่กับที่ไม่ได้นะเสร็จทันที อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยนี่แหละ ปากเข้าไปเต็ม ชอบความ hardcore เกมเนี้ยสุดยอดมาก ผมยังประทับใจไม่รู้ลืมเลย เห็นภาคใหม่แล้วอยากเล่นทันทีเลยนะเดี๋ยว อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย low health low health แย่ละ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอเค โอ้ยรอดแล้ว <laughs> เกือบเสียท่าแล้วเรา โอเคอยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ย ไอ้อุ้ยโอ้โหมาตอนไหนวะเนี่ย นี่แหละโดนซะ นี่แหละชอบทางนี้มากเลย ต้องหันทางซ้ายข้างซ้ายนะครับเนี่ย หันทางนี้แล้วก็ นี่ออกไม่ได้เหรอ <laughs> โอเค โอเคตัวนี้เปิดนะ ต้องหา Access Key Blue ครับผมไป ตรงนี้จะมีจุดลับด้วยนะฮะ Secret ลับนะครับผมที่หนึ่ง ก็คือตรงนี้ นี่ ตุ๊กตาครับผม <laughs> ไม่มีอะไรตุ๊กตาครับผม Combat Shotgun Model อ๋ออยู่นี่แม่หาตั้งนาน เป็นบูการแล้วครับผมไป กลับที่เดิม ไปได้ โอเค ได้ระเบิดครับผมนี่ระเบิดนะฮะ flak grenade ครับผม โยนแบบนี้ ตามเย่ เฮ้ยเดี๋ยวมันหายเออเกือบหายแล้วโอเค มันมีการหายกอรี่คิวนะ ถ้ากอรี่คิวได้มันจะแสดงเป็นสีเหลืองแสงแบบนี้นะแล้วก็ไปทำได้เลยแบบนี้ โหดมากโหดมาก นี่หักแขนแล้วด้วย โอ้แรงแรงเลย โอเคตรงนี้ไม่มีอะไรใช่ไหม โอเคลุยครับลุยลุยลุย หักแขนแล้วตีโอ้โห ดุดันจริงๆ โอ้โหขอโทษนะที่ขึ้นมางี้นะผม โอเค อุ้ยอุ้ยอุ้ย กี่คืนนั้นขออภัยด้วยนะฮะ อันนี้ auto map ครับผม สแกนแผนที่นะครับ นี่ครับ auto map นะ นี่ฮะ ก็จะเห็นได้ทุกที่เลยนะฮะ นี่คือ upgrade point ครับผม อัปเกรดปืนได้นะ อันนี้ฮะ เนี่ยอัปเกรดได้หมดเลย นี่ต้องหาโทเค็นครับ อันนี้โทเค็นนะ โทเค็นสูตรนะครับผม สามารถอัพได้นะครับ อันนี้คือข้อมูลทั้งหมดครับผม ที่มีนะ เนี่ย ทั้งหมดเลย โอเค คร่าวๆครับ โอเค ตรงนี้มีอะไรเนาะ อ๋อ มี อ๋อ นี่โทเค็นครับ เนี่ยโทเค็นครับผม โทเค็นชิปครับ อันนี้ สามารถอัปเกรดตัวละครเราได้ครับ นี่อย่างเช่นอย่างนี้ ผมจะเอาอันไหนดีอะ ได้หนึ่งอ่ะ อันนี้เอายังก่อนแล้วกัน ขออะไร auto map equipment ขอนี่ก่อนแล้วกัน โดนระเบิดแล้ว damage จะเบาลงครับ โอเค เอานี่ก่อนแล้วกัน โอเค ไป ลุยต่อเลย อุ้ยอุ้ยมาจากไหนวะเนี่ย เอาไป น้อยนาหนึ่งลูก นี่แหละ มาทำไมจ้า นี่นี่นี่อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตัวอะไร ตัวอะไรนั่นน่ะ โอเค ยังจะมีอีกหรือ นี่แหละ นี่แหละ โอเค เคลียร์ครับ ไป ลุยกันต่อนะครับ โผล่มาทำไมจ๊ะ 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 อะไรจะตีเหรอ เอาโดนถังน้ำมันระเบิดเลย นี่แหละ นี่แหละ อ้าว โดนถังช่วยไม่ได้พี่น้อง ตรงนี้จำได้ว่ามี secret ลับตรงนี้ด้วยอ่ะ นี่ตรงนี้จะเป็น secret ลับด้วยนะฮะ ตรงนี้หาไม่ยากครับผม มันอยู่ตรงนี้ไง นี่คันโยกตรงนี้ครับ มันจะซ่อนตามด่านทั่วๆไปด้วยนะฮะ จะเป็น secret ลับครับอันนี้ โอเค นี่ฮะ ตัวนี้เปิดออกครับผม เป็น secret ลับนะ มันเป็นฉากของ Doom ภาคเก่าๆนะแบบนี้ เนี่ย secret ลับเห็นไหม โอ้ยมันลงสักทีเนี่ย โอเคได้แล้วกว่าจะได้ จะหมดเอาเนี่ยอุ้ย โยนระเบิดแล้วกัน เอาไปโดนตัวนู้นอีกโธ่ กระสุนหมดแล้ว สุดท้ายพอดีเลยโอ้โหแม่นมากคือเข้าไปเรียบร้อย โอเคได้กลับมา เปิดสวิตช์ มีอะไรอ่ะอ๋อ เปิดตรงนี้ครับโอเค ได้ก่อกลับมาดีมากดีมาก โดดแล้วนะอึ๊บโอเค มาทางนี้ครับผม โอ้ศพเกลื่อนกลาดเลยอ่ะโอเคไป ตรงนี้ก็คือมอดอาวุธครับผมมา ก็ไม่หรอกผมเอาอันนี้แล้วกัน Explosive Bolt ครับ เอานี้เลย โอเค มันมีประโยชน์มากครับอันนี้ ยิงแล้วมันจะระเบิดนะคลิกขวาไปเนี่ย เดี๋ยวจะทำดูตัวอย่างนะ อย่างเช่นแบบนี้นี่แบบนี้ครับแบบนี้ อุ๊ยเราต้องรอคูลดาวน์นี่หว่า <laughs> ลืมไป ไม่ทันแล้วเกือบไปโอเค โอ้ยาก นี่ ดีมากโตยเข้าไป กระสุนดีมาก โดดตื้มแหมชอบท่านี้มากอุ้ย นี่แหละเรียบร้อย เอาเหลือตัวนึงเหรอ ตัวนึงทำไมไปอยู่นู่นวะ เก่งจังแหมเก่งจังนะเนี่ย ไปหามันหน่อยไปหามันหน่อย พอลงมาให้แล้วดีมาก ลงมาให้ดีมากนะจ๊ะอย่าหนีสิจ๊ะอย่าหนีดิ ไอ้นี่ชอบหนีเว้ย ตีอีก ไม่หนีอย่างเดียวเลย โอ้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ อ๋อทางเก่า <laughs> โอเคไปทางนี้ต่อครับ เก็บพอยต์ละ ยิงอุ้ยไม่โดนเลยว่ะ นี่นะ นี่ถีบซะ นี่แหละ อุ้ยอะไรเนี่ย นี่นะ โดนซะ นี่นะอุ้ยไม่ไงโดน นี่แหละ คืนนี้คืนนี้โอเค คืนนี้ อยู่นี่เหรอจ๊ะอยู่นี่เหรอจ๊ะไม่ต้องเลยไม่ต้องเลย อุ้ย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 แหน่เกือบไปอุ้ย สะกิดนะเนี่ย อ๋อข้างหลังข้างหลังเห็นแล้ว แน่สะกิดเหรอสะกิดเหรอจ้าปิวจ้าเรียบร้อย ตรงนี้จำได้ว่าจะมี secret อยู่ที่หนึ่งนะ ก็คือตรงนี้ครับผม เอาตุ๊กตาครับ อีกแล้วเหรอ โอเค อิมโมเดล <laughs> อ๋อป้อย ต่อยโอ้ยตัวนี้อีกแล้ว เกลียดมันจังเลยตัวเนี้ยไอ้นี่นะ เออเอามากระสุนโอ้คงไม่ได้มั้ง อะไรจ้าอะไรจ้า ไปจ้าโอ้ยเหลือปืนพกแล้วอ่ะชิบหายแล้ว โอเค ยิงจนเพลินเลย นี่แหละ โอเคไปดีกว่า อะไรเนี่ย มาแล้วเหรออุ้ย ต่อย โอ้เกลียดตัวนี้มากเกลียดตัวนี้มาก นี่แหละอุ้ย กระสุนจะหมดแล้ว ยิงถังเลยหมั่นไส้นะ ต่ออยู่ได้ ยิงนี่ยิงแหลกๆซะ โผล่มาโผล่มาทำไมจ้าโผล่มาทำไมจ้า อุ้ยใครสะกิดหลังวะเนี่ย <laughs> อุ้ย อันไหนยิงอันไหนยิงนี่นะ ยิงเลย เรียบร้อยหนีไปไหนหนีไปไหนจ้าหนีไปไหนจ้า หนีเหรอเคสไหนเหรอหนีไม่เจอไม่พ้นหรอกไม่พ้นความจริงเพื่อน ไปยิงกระสุนจำได้ มันยังมีอีกอ่ะ นั่นไงเจอแล้ว มามามาตัวตัวเลยมา ไหนไหนไหน นี่แน่เรียบร้อย ปัง เคลียร์ครับเคลียร์เคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว โอเค ผมก็ต้องไปตรงนี้นะอุ๊ยไม่ได้ดิ ไปตรงนี้ไม่ได้ โอ้ยลืมไปลืมไปไปทางนี้ เราเอาขึ้นทางนี้ โอเค ผมไปทางนี้ครับ นี่ก็ไม่มีอะไรฮะ โอเค
Welcome to the UAC. Now 221 accident-free days.
โอเค อ่ะ โอเค จบ chapter ครับผม <laughs> โอเค ผมจะเล่นในทีละ chapter นะครับผม พบกันใหม่ใน part ต่อไปกับ MUI Ozone Gaming ครับผม bye ครับผม สวัสดีครับ เจอกันใหม่ครับผม